กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของท่านช่องปู่นาค มหาลาภเบิดเปลือได้ขนาดเด้อ เอามื้อนี้ไล่สดแต่เช้าจังหน่อยนึงพี่น้องมื้อนี้ไล่สดแต่เช้าจังหน่อยนึง เข้ามาแล้วทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วทักทายกัน เข้ามาแล้วทักทายกันพี่น้องเข้ามาแล้วทักทายกัน มื้อนี้สิพาขามโขงคือเก่าละ สวัสดีครับขอบคุณครับ คุณนี่อย่างบุญเนี่ยครับมีอย่างนี้ พรภัยกราบสาธุครับปู่ครับขอบคุณหลายๆครับพรภัยโพธิสะอาด ตำราวังมือวันจันทร์มันสลับนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับพ่อครับขอบคุณหลายๆครับ มันสลับตำแหน่งกันพี่น้องครับมันสลับบ่สลับตำแหน่งนี่มันเป๊ะเลย เนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะเป๊ะเหมือนเดิมมาละพี่น้อง อ่ะเข้ามาแล้วขอบพระคุณหลายๆครับ เตรียมกระดาษกับปากกาไว้ให้เก่าละคุณกัญญาณัฐนาคีสวัสดีครับปู่เจ้าขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ก็ค่อยแน่ละละเสียงกระไดบ่มือคือว่าสองสามมือขึ้นลางกัน ว่าเนี่ยก็ไปตากฝนอยู่ทั้งวัดพระธาตุนองมัด ไปทำพิธีให้เขาเจ้าอยู่ขอนแก่นน้ำ สวัสดีค่ะน้อยขอให้เอาเด้อปู่ขอให้โชคน้ำจ้าขอบคุณหลายๆครับคนมีสนุแสอ่า จำจำลาดขอโชคน้ำในจ้าปู่จ้าเตรียมไว้ด้วยผู้ใดออกก่อนผู้นั้นบ่เห็น ฮอดเวลาหาหกนาทีปู่นาคบอกทันที นะพี่น้องปู่นาคบอกทันทีนะพี่น้องเนาะ บอกช่อง YouTube นี่ก่อนหมู่ บอกช่อง YouTube นี่ก่อนเพื่อนยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้บอกผู้ใดเลย บอกช่อง YouTube นี่ก่อนละพี่น้องเอาช่องช่อง YouTube นี่ไว้ก่อนเป็นหลักนะพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยก็มีโอกาสได้ไป ขอโชคน้ำเนี่ยครับปู่จ้าล้อนะพี่น้องอ่าไปทั้งอ่าบ้านดุนสางเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ดินขี้ดอนเขาเจ้าอยู่แล้วมันบ่เป็นสุข มีแต่มันเป็นทุกข์ทุกข์เทิงใจทุกข์เทิงเงินเทิงนะครับทุกข์น้ำคนป่วยปู่นาคไปนั่งเมืองแล้วไปเฮ็ดให้มันบ่ดีมันมีแนวบ่ดับบ่ดีอยู่ทางหลังบ้าน ปู่นาคก็ไปเฮ็ดให้เมื่อวานนี่เห็นเนื้อคู่ว่าลอยหน้าออกมาพุ่น แล้วก็บัดนี้ก็ทั้งลูกเขยเพิ่นล่ะผู้อยู่หันว่าเห็นแสงออกจากหลังบ้านหม่องอีที่อีพอวานนี่แหละว่าซั่นว่าเออก็มันอยู่หันเนาะ ซุ่มเขมรมาอยู่ก่อน มันเอาของเนี่ยบดับบดีสวัสดีครับปู่นาคขอบคุณหลายๆครับ ปู่นาคก็ได้ได้ไปเฮ็ดให้สบายใจละละบัดนี้แล้วก็ได้ว่าเนี่ยนะ พาทีมงานไปเฮ็ดให้ เอาพี่น้องเนาะก็ศรัทธาในตัวปู่นาคปู่นาคก็ไปทำให้ด้วยใจพี่น้องปู่นาคไปทำให้ด้วยใจพร้อมด้วยทีมงาน เมื่อวานนี้ก็ได้นะพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับตอนนี้แปดสิบห้าท่านแล้ว แปดสิบห้าท่านแล้วขอบคุณหลายๆครับเอาไว้ได้ฮอตร้อยเอาไว้ได้ฮอตร้อยยังอีกสองนาทีสิบอกนี่ เอาไปได้ฮอตร้อยเอาไปได้ฮอตร้อยแชร์ไปได้พี่น้องนะแชร์ไปแชร์ไปนะพี่น้องนะ อ่าอย่าลืมว่าที่เศร้าหกไปเป็นกำลังแรงใจให้ปู่นาคในการเดินธรรมยาตรานะครับพี่น้อง พร้อมด้วยบั้งไฟอีกเจ็ดบั้ง พร้อมด้วยบั้งไฟอีกเจ็ดบั้ง ที่สิไปจุดถวาย วัดพระธาตุหนองหมัดนะพี่น้องนะวัดที่วัดพระธาตุหนองหมัด วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดตอนเที่ยงปู่นาค ลงส่งเอาเรียกไงต่อนะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบแปดปู่นาคจะจำศีลอยู่หันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพี่น้องสามมือสามคืน นะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้าไปหาอยู่ที่วัดพระธาตุหนองหมัดไปร่วมทำบุญกันในการสร้างพระใหญ่กันขอกราบเรียนเชิญครับและอีกอย่างหนึ่งปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องบรรทุสุคนเด้อ สวยใสสวยใสสวัสดีครับปู่จ้า คุณกันจรัสอย่างนี้เนี่ยสวัสดีครับปู่นาคนะครับอันที่โอนจตุปัจจัยมาช่วยปู่ ที่ปู่บอกหวยเล่าถือปู่นาคก็จะแบ่งไปทำบุญอันอันไหนเจาะจงไว้ว่าอันนี้ไปทำบุญสร้างฐานพระปู่นาคแยกไว้พี่น้อง บอกเอาไปร่วมกัน เนี่ยเอาไปรวมกันนะพี่น้องนะผู้ใดอยากให้ปู่นาคใส่กับว่าถือเลี้ยงปู่นาคอะโอนมาซอยปู่นาคอ่าคันว่าร่วมบุญกับพ่อร่วมบุญกับพ่ออ่ะนะปู่นาคแบ่งไปทำบุญนำนะพี่น้องเอาไปจะซื้อยากินพร้อมคุณหน่อยสวัสดีครับคุณ อ่าสุริยะขอบคุณครับขอโชคดีด้วยกันครับโชคดีด้วยกันครับเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีพี่น้องอีกหนึ่งนาทีรออีกหนึ่งนาที หกนาทีปู่นาคบอกทันทีพ่อปู่นาค มื้อนี้แห่งนี้ภารกิจหลายพี่น้องมื้อนี้ลูกเต้าหลานก็เดินกำลังเดินทางมา ทั้งสิได้เอา รถไปสร้างเบิ้งนี่เป็นทางเอียดอาย <laughs> แล้วก็เป็นจังไดอีก <laughs> รถอีดำน้อยนะอีดำสองหกเลย ออกเดี๋ยวเลขรถปู่นาคนี่แหละพี่น้อง <laughs> ผู้ลงคนน่ะเออพอเลขรถปู่จังเนี่ยสองหกเออเลขรถคนนี่แหละเลขคันอีดำน้อยเนาะพี่น้องเนาะคันอีดำน้อย ปู่นาคก็เลยว่าเอามันวนเวียนปวนเปลี่ยนอยู่นี่ละก็เลยวางสิเบิ่งว่าวันนี้มันสิได้ตัวไหนผู้ลงคนมาถามว่าปู่นาคปล่อยแล้ว ปู่นาคว่าปู่นาคว่าท่านได้ว่าอย่างนี้พี่น้องปู่นาคยังไม่ได้ทันปล่อยเลย ขึ้นไปเบิ่งเจ้าของเต็มมากลากนี้ตะลูกปู่นาคโปรไฟล์เขาเจ้าเขาเจ้าไปเฮ็ดอีหยัง นะเอาไปทำไปเผยแผ่ได้พี่น้องแต่อย่าไปเรียกเข้ากลุ่ม อย่าไปมีช่องเล่นการพนันปู่นาคบ่แม่นอันนั้นของปลอมเด้อของปู่นาคไม่มีกลุ่มลับไม่มีกลุ่มเลิฟมีแต่เปิดให้พี่น้องป้องปายเขาเห็นน้ำกันเมื่อสุผู้สุคนมาปู่นาคได้ตัวใดได้จังไหนนี่คือช่องจริงของปู่นาคช่องอย่างอื่นแสดงว่าไม่ใช่นะพี่น้องแสดงว่าของปลอมเบิดนะพี่น้องเด้อ เอาตามให้ สัจจวาจาไว้ว่า หกนาทีจะบอกเอากระดาษกับปากกามาไว้พี่น้อง เอากระดาษกับปากกามาเตรียมไว้ แม่นครับหลายโพดสุริยแม่นครับผมจนเป็นปู่นาคว่าโทกูมันก็หลายตัวท่าน <laughs> มันจะมาจากหลายตัวสวัสดีครับปู่นาคคนนงเยาศรีวิชนขอบคุณครับคุณสุบินอินทเสน สาธุครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเอากระดาษกับปากกามาจดไว้พี่น้อง เลขปู่นาคเลขลาวพัฒนางวดประจำวันอังคารที่เออวันพุธที่ยี่สิบสาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่นาคให้แนวทาง ห้าสี่เจ็ดนะพี่น้องนะห้าสี่เจ็ดนะพี่น้องนะขอบพระคุณคุณนี่ยังนี่ ขอบพระคุณคุณอย่างคุณหนูจันทร์เคยสันเทียสวัสดีครับปู่นาค ห้าสี่เจ็ดนะพี่น้องนะไปสลับสับว่างกันเอาอย่าไปตัดตัวได้ออกเนี่ย ตัดตัวได้ตัวนี้ออกก่อนว่าบ่ถือมันยากอีก นะพี่น้องเนาะเลขแค่มีแค่หกตัว อ่าเลขแค่มีแค่หกประตู ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาห้าสี่เจ็ด เจ็ดสี่ห้า สี่ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยมันมีอยู่ซ้ำนี้นะพี่น้องนะปู่นาคเป็นแอดมินคนเดียวอยู่ในโลกอยู่ในประเทศไทย ที่ไม่มีกระดาษและปากกาพี่น้องอยากจะได้ต้องฟังออกจากปากปู่นาคจริงๆนะพี่น้อง อ่า ห้าสี่เจ็ดเลขสามตัวถ้าตัดออกมาแล้วจะเป็นห้าสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าสี่นี่แหละอยู่นี่แหละมีเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อมีเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดใครเห็นแล้วก็ไปพิจารณาเอาเอาฝากขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องบุญสุภูสุคนผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะอ่าที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เอฟ ซี แฟนช่องอ่า คุณรินมาพามวลขอบพระคุณหลายๆครับเอาให้พี่น้องเฮงๆปังๆมันหมาลำลำรวยๆไปพร้อมกันนะพี่น้องเด้อเอาสุดท้ายแล้วปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ